สวัสดีครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนตั้งคลัตช์ออโต้นะครับ หรือคลัตช์เท้านั่นเองนะครับ แบบรถ Wave อะนะครับ คือคลัตช์เท้าอะวิธีการตั้งอะจริงๆมันมันใช้หลักการเดียวกับคลัตช์มือเลยครับ คือมันจะต้องมี ระยะฟรีนะครับ ระยะฟรีคือยังไง คือนี่ เวลาเราขยับคันเกียร์นะครับ มันจะต้องมีระยะฟรี นะครับ คือคือกดลงไปมันยังไม่ได้ทำงานนะครับ คือระยะฟรีนั่นเองนะครับ หรือว่า กดค้างแบบนี้ลงไปปุ๊บ แล้วเราเร่งเครื่องนะครับ รถยังไม่วิ่งนะครับ รถจะไม่วิ่งเลย ถ้าเราเร่งเครื่องนะครับ อันนี้คือตั้งคลัตช์ได้ถูกต้องนะครับ เมื่อเราเบาเครื่องแล้วเราปล่อยปุ๊บ มันก็จะ ไม่พุ่งนะครับ แต่ตอนที่เรากดลงไปอย่างเงี้ย เรา เราอย่าไปเร่ง เอ้ย เราอย่าไปเร่งเครื่องแล้วก็ปล่อยเกียร์นะครับ รถพุ่งเลยนะครับ แต่ถ้าขนาดเรากดลงไปค้างปุ๊บ แล้วเราเร่งเครื่องเนี่ย เรายังไม่ได้ปล่อยปล่อย เกียร์ออกนะครับ คือยังกดค้างอยู่ ถ้าเราเร่งเครื่องแล้วรถมันขยับแสดงว่าคลัตช์อะยังไม่ได้นะครับ ให้ตั้งใหม่นะ วิธีตั้งก็ ใช้เบอร์สิบสี่นะครับ ขันออก นะ อย่างนี้ ขันมาทางซ้ายนะครับ ทวนเข็มนาฬิกา นะ แบบนี้เลย แบบนี้ นะครับ กดออกมาให้สุดนะครับ แบบนี้ หมุนเข้าไปเรื่อยๆ พอมันชิดอย่างนี้ พอมันเริ่มตึงละ ชิดแล้วนะครับ ให้เราคลายออกประมาณหนึ่งส่วนแปดนะครับ หรือจึกหนึ่งนะครับ ประมาณหนึ่งส่วนแปดจึกหนึ่งนี้ นะครับ หรือง่ายๆนะครับ หรือง่ายๆเลย ประมาณสี่สิบห้าองศานะครับ จึกหนึ่ง นะครับ นี้ถอยออกมาประมาณนี้ นะครับ จากนั้นเราก็นำ น็อตตัวนี้เข้าไปล็อกนะครับ เวลาล็อกก็เอาเบอร์สิบสี่ ตั้งไว้แล้วก็เอาไขควงแบนนะครับ เข้าไปอย่างนี้ นะครับ แล้วก็เอาไขควงแบน จับ ตัวนี้ไว้นะครับ แล้วก็ขันให้แน่นนะครับ พอดีผมมีมือเดียว เดี๋ยวผมขันเสร็จก่อนนะ เดี๋ยวจะมาลองให้ดูนะครับ อ่า นี่ครับ พอผมล็อกเสร็จ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลย นะ พอเราได้ปุ๊บ อ่ะ เช็คอีกทีหนึ่ง นะ ดูนะ เห็นไหม มันจะมี มันจะมีระยะฟรี เห็นไหม ผมกดลงไปมันยังไม่ได้เข้าเกียร์ เห็นปะ เห็นปะ ยังไม่เข้านะ พอกดลงไป ปึ๊บ เห็นไหม ปล่อย นะครับ มันจะเข้าง่าย นะ เห็นปะ มันจะเข้าง่าย เกียร์มันจะเข้าง่ายนะครับ เห็นไหม นะครับ เห็นไหมเกียร์มันจะเข้าง่ายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีตั้งคลัตช์นะ ไม่ยากครับลองดูเนี่ยมันจะมีระยะฟรีอยู่เห็นไหม วิธีตั้ง ก็ประมาณนี้นะครับลองลองทำดูนะครับไม่เข้าใจตรงไหนก็ลองถามได้นะครับ